สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกทุกคนนะครับอ่าหลังจากที่เรานะครับได้นะครับอ่านและเขียนนะครับชุดที่สองไปแล้วนะครับสำหรับวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับโอ้ก็เห็นเด็กๆนะครับฝีมือพัฒนาขึ้นนะแค่สองวันนี้โอ้เขียนมาสวยงามมากนะครับถือว่ามีการพัฒนานะครับโอ้ขอชมเชยเลยว่าเด็กๆทุกคนนะครับให้ความร่วมมือและตั้งใจมากนะครับขอให้เด็กๆทุกคนอ่านคำศัพท์ได้เยอะๆนะครับเก่งๆไปเลยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะลูกคุณครูก็จะพานักเรียนนะครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับก็คือเป็นบัญชีคำพื้นฐานนะครับภาษาไทยชั้นป สอง ชุดที่สามนะลูกข่าวนี้จะเป็นชุดที่สามแล้วนะซึ่งมันจะมีทั้งหมดนะครับยี่สิบเก้าชุดแต่ก็กว่าจะถึงชุดที่ยี่สิบเก้าเราก็คงเปิดเทอมเราก็คงจะได้มาเรียนโรงเรียนที่แล้วกันแล้วนะลูกป่านนั้นก็สบายแล้วครับทีนี้เรามาเขียนกันที่โรงเรียนจะได้สวยงามแน่นอนแล้วพวกเราก็จะได้ฝึกอ่านกันด้วยนะครับนอกจากชุดนี้แล้วคุณครูก็จะมีบทอ่านนะครับที่พวกเราจะต้องเรียนรู้นะครับแล้วก็ฝึกนะครับสำหรับชุดที่สามนี่ลูกจะเป็นคำที่หนึ่งร้อยสี่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้านั่นเองนะครับอ่ะนะครับสิ่งที่เด็กๆนะครับหลังจากที่ซ้อมอ่านเสร็จแล้วเด็กๆก็คือจะต้องทำไงลูกก็คืออ่านเสร็จฝึกอ่านแล้วก็ไปเขียนบันทึกเสร็จแล้วก็บันทึกคลิปเสียงนะครับส่งคุณครูแล้วก็ถ่ายภาพเช่นเคยนะครับอ่านะครับคุณครูก็ต้องขอบใจมากนะครับสำหรับเด็กๆทุกคนที่ให้ความร่วมมือนะครับครับส่วนเด็กๆคนไหนที่ยังงงกับกระบวนการวิธีอยู่ก็โทรมาถามคุณครูได้หรือคนไหนที่ยังไม่ได้เข้ามาทำงานก็สามารถย้อนหลังได้เลยนะครับคุณครูรออยู่และให้คะแนนเด็กๆทุกคนเสมอนะครับอ่านะครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปฝึกอ่านคำศัพท์ชุดที่สามพร้อมกันเลยครับผมไปกันเลยไปกันเลยครับ
ซัด ซิ่ง ซึ่ง ซื่อ ซุก แซง แซะ ดง ดัก ดับ ด้าน ดาบ ดาย ได้ ดีด ดึก ดูด เด็ด เดิม เดือด เดือน ใด ตบ ตอม ตะเกียบ ตะโกน ตู่ ตูด เตียน แตก แตง แตะ โต้ ถาก ถ่าย ถ้ำ เถียง ทบ ท่อง ทอน ทัก ท่า ท้า ทาก ทาย ท้าย ทีม ทุ่ง ทุย เทียม แทง แท่ง
อ่านะครับหลังจากที่พวกเราได้ ฝึกอ่านนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับอ่า ของบางคนอาจจะงงเอ๊ะทำไมตอนพูดคุณครูเป็นเสียงผู้ชายแต่ตอนพาอ่านเป็นเสียงผู้หญิงนะครับอ๋อพอดีคุณครูนะครับใช้สื่อของคุณครูกวางนะครับมาช่วยในการอ่านนะครับอ่าคุณครูจะคุณครูจะลืมบอกเด็กๆไปนะครับคุณครูก็ ก็จะเป็นคุณครูกวางนะลูกก็จะเป็นเสียงของผู้หญิงนะครับมาช่วยอ่านให้พวกเราฟังนะครับสำหรับคนไหนที่ฟังแล้ว อาจจะจำไม่ได้หรือยังไม่ชัดเด็กๆก็สามารถสะกดตามหรืออาจจะกดย้อนคลิปนะลูกกลับไปฟังใหม่อีกก็ได้นะครับอ่านะครับเป็นตามระเบียบของเราก็คือมีว่าอ่านเสร็จก็จะมาเขียนนะลูกนะเขียนทุกครั้งจะต้องขีดเส้นข้างหน้าเขียนวันที่นะครับเสร็จแล้วก็คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดให้สวยงามนะลูกเสร็จแล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อด้านใต้ให้คุณครูสวยๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับว่าคุณครูจะสอนวิชาอะไรโอเคนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย ตั้งใจเขียนให้สวยนะครับ